ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลด ให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ ว่างๆ คราวนี้เราก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับ ม้ามไตหัวใจเป็นต้น ให้สมมุติว่าเป็นปล่อง เป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสใส คราวนี้ เราก็มา ทบทวน หลักวิชา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านอบรมสั่งสอนเอาไว้ และท่านให้บทสรุป ของการปฏิบัติธรรม ที่ จะไปสู่อายตนะนิพพาน ตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย โดยสรุปว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จ ต้องจำตรงนี้เอาไว้ดีนะลูกนะ หยุดเป็นตัวสำเร็จ คือใจ ที่แวบไปแวบมา คิดไปในเรื่องราวต่างๆ ทั้งในอดีต หรือเรื่องที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตนะ นำมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งคงจะ รู้จักกันอย่างดีแล้วนะจ๊ะ ว่าอยู่ในกลางท้อง ระดับที่เหนือจากสะดือ ขึ้นมาสองนิ้วมือ ประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงนี้แหละ คือฐานที่เจ็ด ให้เอาใจนะมาหยุดนิ่งๆตรงนี้ แล้วท่านยังสอนต่อไปว่า มืดสว่างไม่ต้องไปปลาลม หมายถึงจะมืดก็ตามสว่างก็ตาม อย่าไปคำนึงถึง ให้ฝึกใจนะให้หยุด ให้นิ่งอย่างเดียว มืด เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างนั้น แม้สว่างแล้ว ก็ยังต้องหยุดนิ่งต่อไปอีก จะเห็นภาพ หรือไม่เห็นภาพ ก็ยังนิ่งต่อไป พอความสว่างเกิดขึ้นจะต้องเห็นภาพ เห็นดวงธรรมเห็นกายภายในเห็นองค์พระ จะเห็นอะไรก็ตาม ท่านก็ยังสอน ต่อไปว่าต้องหยุดกับนิ่งอย่างเดียว ท่านยืนยันอย่างนี้เลยว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ แม้มืดก็ต้องหยุด แม้สว่างก็ต้องหยุด แม้เห็นดวงใสๆก็จะต้องหยุดใจตรงกลางดวง แม้กระทั่งกายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์พรหมรูปพรหม ก็ยังจะต้องหยุดใจในกลางกายนั้น กระทั่งถึงกายพระรัตนตรัย คือธรรมกาย ก็ยังคงหยุดใจอย่างนั้นเรื่อยไปเลย นี่แหละเขาเรียกว่าหยุดตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์นี่ แม้เป็นพระอรหันต์แล้วนะ ก็ยังหยุด และเป็นการหยุดที่สมบูรณ์เลย เพราะว่าใจของพระอรหันต์นั้นน่ะ ไม่มีเครื่องเหนี่ยวรั้ง กิเลสอาสวะ ต่างๆสังโยชน์เบื้องต่ำเบื้องสูง หยาบกลางละเอียด ท่านขจัดจนหมดสิ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นใจท่านล่อนทีเดียว เหมือนเงาะกับเปลือกไม่ติดกัน ล่อนเลย เป็นการหยุดที่สมบูรณ์ที่สุดติดอยู่ในกลางกายธรรมอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ไม่มีอะไรเหนี่ยวรั้ง คนสัตว์สิ่งของ เรื่องอะไร ไม่มีเหนี่ยวรั้งทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นกิจที่จะต้องทำนั่นน่ะไม่มีอีกแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์ หมายความว่าประพฤติพรหมจรรย์มาเนี่ยถึงที่สุดแล้ว ถึงที่สุดแล้วอานิสงส์ของการประพฤติพรหมจรรย์ ส่งผลให้เป็นพระอรหันต์คือหมดกิเลส มีแต่กายธรรมอรหันต์ใสแจ่ม กระจ่างอยู่กลางกาย จับหลักวิชาตรงนี้ให้ดีนะลูกนะ หยุดนั่นแหละสำคัญ ทีนี้วิธีการให้หยุดก็ขึ้นอยู่กับว่า เราถนัดแบบไหน จะแบบนึกเป็นภาพ ดวงแก้วองค์พระ หรือสิ่งที่เราคุ้นเคย หรือจะไม่นึกถึงภาพอยากวางใจนิ่งเฉยๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเลยก็ได้ หรืออยากจะทำที่ มันนอกเหนือจากนี้ตามถนัด แต่ว่าก็ไม่ขัดหลักวิชาคือ อยากจะเริ่มต้นที่ณจุดที่สบาย เช่นเราวางใจเอาไว้ ตรงไหนก็ไม่ทราบ หรือเหมือนจะอยู่กลางอวกาศโน้น ที่ไกลๆหรือที่ไหนก็ไม่ทราบ แต่รู้สึกสบาย จะเริ่มต้นจากตรง นั้นก่อนก็ได้นะจ๊ะตรงที่สบายตรงนั้นไปก่อน หรืออยากจะมาเริ่มต้นที่ ปากช่องจมูก หญิงซ้ายชายขวาซึ่งเป็นฐานที่หนึ่ง หรือฐานที่สอง ที่หัวตา หญิงซ้ายชายขวาก็ได้ หรือมาฐานที่สามที่กลางกักศีรษะ ระดับเดียวกับหัวตาของเราก็ได้ หรือฐานที่สี่ที่เพดานปากช่องปากอาหารสำลักก็ได้ หรือฐานที่ห้าที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกก็ได้ หรือฐานที่หก กลางท้องระดับเดียวกับสะดือได้ทั้งนั้น หรืออาจจะอยู่ระหว่างฐานก็ได้ สรุป จำง่ายๆก็คือตรงไหนก็ได้ที่สบาย แล้วก็ใจเป็นนึกทำความรู้สึกอยู่ที่ตรงนั้นนะจ๊ะ จะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ได้ จะภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหังประคองใจ ไม่ให้ไปคิดเรื่องอื่นก็ได้ หรือถ้ามั่นใจว่า เรา อยู่เฉยๆก็ไม่ฟุ้งอยู่แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องภาวนา อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ ทีนี้มี มีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งสำหรับคนที่มักจะตึง มักจะกดลูกในตา ไปกลางท้อง มักจะนะจ๊ะและทำจนเคยชิน ติดต่อกันมา เป็นสิบปีเป็นยี่สิบปี พอนึกถึงนี่ทีไรแล้วอึดอัดทุกที ก็ อย่ากังวลนะลูกนะ ทำใจให้ใสๆเอาไว้ หลวงพ่อก็ยังยืนยันว่า แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม ก็ยังยืนยัน แม้จะตึงจะเครียดจะเกร็งก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมเหมือนกัน ให้สังเกตเปลือกตาว่ามันหนักไหม เปลือกตามันหนักไหม จำนะลูกนะที่ใครใครกดลูกในตาดูนะ จำนะจ๊ะ สังเกตว่าเปลือกตาเนี่ยมันหนักไหม ถ้าไม่หนัก แม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม แม้ยังมืดอยู่ก็ตาม นั่นแหละถูกวิธีแล้วถ้ามันไม่หนัก แต่ถ้าหนัก แสดงว่าเรากดลูกในตาไปดูแล้ว แม้จะนิ่ง แต่ว่านิ่งแบบไม่ถูกวิธี นิ่งแบบก้อนอิฐก้อนหินอย่างนั้น ไม่ใช่นะจ๊ะต้องรีบแก้ไข รีบแก้ไขลืมตาใหม่ พอเราลืมตาแล้วพอรู้สึกเออกล้ามเนื้อมัน กลับคืนสภาพก็ค่อยๆรีตาลงมา ในระดับที่ ไม่หนักเปลือกตา ภาพรวมคือ พูดรวมๆก็คือไม่หนักลูกในตา ถ้าไม่หนักเปลือกตาไม่หนักลูกในตา ระบบประสาทกล้ามเนื้อมันจะคลี่ คลี่แล้วก็คลายตัวออก มันจะผ่อนคลาย คลายไปเลยนิ้วไม่กระดก ไหล่ก็ไม่ยก ท้องก็ไม่เกร็ง ให้รักษา ความรู้สึกหรือสภาวะนี้ต่อไปนะจ๊ะ แม้ยังมืดตื้อมืดมิดก็ตาม แต่รักษาสภาวะนี้ให้ดีแล้วก็นิ่งเฉยๆอย่างนี้เรื่อยไปเลย โดยไม่คำนึงถึงว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ให้นิ่งอย่างนั้นอย่างเดียว จะภาวนาสัมมาอรหังประคองใจไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร ถ้าตึงอีกก็ลืมตาใหม่ แล้วก็ค่อยๆหลีตา เราต้องพร้อมเสมอที่จะเริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้องนะจ๊ะ ก็จะช่วยแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นให้หมั่นสังเกตดู ของใครกับของมันนะจ๊ะ ของคนนั้นน่ะ ดูตัวเราให้ดี วางเบาๆ สบายๆ นิ่งนิ่งนุ่มนุ่มละมุนละไม ให้ใจใสใส เยือกเย็นเอาไว้ ใจใสใส เยือกเย็นเอาไว้ ถ้าหลวงพ่อยังอยู่แล้วก็ไม่ต้องกลัว จะต้องเข้าถึงธรรมกันทุกคนนั่นแหละ ขอให้มีความเพียร อย่าเกียจคร้าน แล้วก็ทำให้สม่ำเสมอทุกวัน ให้ถูกหลักวิชา มีสติ มีความสบาย มีความสม่ำเสมอ แล้วก็หมั่นสังเกตดู หลังจากเราเลิกนั่งแล้วเนี่ย มาทบทวนดูวันนี้ เมื่อกี้นี่เรานั่งเนี่ยถูกหลักวิชาไหม เราประกอบเหตุถูกหลักวิชาไหม เพราะว่าผลมันออกมา มันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย แล้วก็สังเกต แล้วก็ปรับปรุงวิธีการใหม่ นึกทบทวนที่หลวงพ่อแนะนำเอาไว้นะตั้งเยอะแยะแหละที่ผ่านมาตั้ง สี่เดือนกว่าทุกวันเลย แนะนำไว้มีอะไรบ้าง แล้วก็ทดลองทำไปฝึกไปเรื่อยๆนะลูกนะ ฝึกไปเรื่อยๆอย่าท้อ สักวันหนึ่งจะต้องสมหวังอย่างแน่นอน แล้ววันนั้นจะดีใจจะมีปีติใจ จะเบิกบานใจทีเดียวละ คืนนี้ก็เหมือนกับทุกคืน ใครเหนื่อย ใครเพลีย ใครง่วง ใครมักตึงมักกดลูกในตา ถ้าแก้ไข วิธีอย่างนั้นไม่ได้ก็ปล่อยให้หลับไปเลย ในกลาง กลางกายของเรา หลับแบบผู้มีปัญญา หลับแล้วต้องได้บุญด้วยใจต้องใสด้วย ถ้าเมื่อย ก็ขยับเนื้อขยับตัวเบาๆอย่าให้กระทบกระเทือนคนข้างๆเขานะลูกนะ ถ้าฟุ้งหยาบ ก็ลืมตา มาดูดวงแก้วใสๆดูองค์พระใสๆดูหลวงปู่ดูคุณยาย พอใจสบายแล้วก็ค่อยๆหลีตาลง ถ้าหากว่าฟุ้งละเอียด คือความฟุ้งที่ เราสามารถควบคุมได้ ฟุ้งอย่างนี้สบาย ทำเฉยๆรู้แล้วไม่ชี้ หยุดกันนิ่งอย่างเดียว มันจะมีความคิดผ่านเข้ามา มันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พอเราไม่สนใจ มันก็จะเลื่อนหายไปเลย หายไปตอนไหนเราก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็จะหายไป แล้วใจก็จะนิ่ง แล้วก็รักษาความหยุดกันนิ่งที่นุ่มๆละมุนละไมอย่างนั้นเรื่อยไปเลย แล้วมันจะถูกส่วนไปเอง มันจะถูกส่วนไปเองนะลูกนะจะถูกส่วนเองเลย พอถูกส่วนก็ตกศูนย์วูบลงไป มันจะไปฐานที่หกเลยแหละถ้าตกศูนย์นะ แล้วก็จะไปโยกเอาดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ลอยขึ้นมาที่ฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นภาพ ที่เราจะเห็นก็จะเห็น เป็นดวงใสใส ลอยขึ้นมา หลังจากนั้นก็ การเดินทางเข้าไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้น ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ในตัวทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆเลยจ้ะ ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่